กล้องเดิน
สวัสดีครับผมร็อกเกอร์ไวท์เฮาส์นะครับวันนี้รับหน้าที่นะครับมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับคุณลูกค้าที่เข้าร่วมกิจกรรมของทางร้านเรานะครับที่ได้ให้คุณลูกค้านั้นได้ร่วมสนุกนะฮะนั่นก็คือการตั้งชื่อภาพนะครับจากทางร้านได้ส่งไปนะครับ รางวัลที่ได้รับก็คือจำนวนหนึ่งคอร์สนะครับผมก็จะมีโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าได้เลือกนะฮะ สำหรับคุณลูกค้าเลยครับที่ส่งรายชื่อแล้วก็ส่งชื่อภาพกันมาเยอะแยะกันเลยนะฮะตอนนี้เราก็ทำการคัดเลือกเรียบร้อยคุณลูกค้าที่ได้รับรางวัลนะครับสำหรับรางวัลที่หนึ่งชื่อโปรไฟล์นะครับคุณรณพลนะฮะโดยส่งชื่อการประกวดว่าไม่มีแบ่งชนชั้นรักกันดั่งครอบครัวนะครับรางวัลที่ได้รับนั่นก็คือฟรีคอร์ส oil หรือว่าครีมก็ได้นะครับในเวลาหนึ่งชั่วโมงนะฮะสำหรับรางวัลที่สองครับชื่อโปรไฟล์ชีวิตไม่ชีวิตมีมืดก็มีสว่างนะครับชื่อที่ส่งเข้าประกวดก็คือมิตรภาพแห่งความสุขอยู่ที่ความทรงจำสำหรับรางวัลที่คุณลูกค้าได้รับก็คือ Gift Voucher ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคอร์ส oil หรือว่าครีมก็ได้นะครับในเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะฮะและก็รางวัลสุดท้ายรางวัลที่สามนะครับรางวัลที่สามชื่อโปรไฟล์นะครับ อาร์ ดี หนึ่ง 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 สอง แปด สี่ นะฮะชื่อที่ส่งเข้าประกวดครับความสุขในมุมเล็กๆสำหรับรางวัลที่คุณลูกค้าได้รับนั่นก็คือฟรีสครับราคาสามร้อยบาทจากทุกคอร์สนะครับจากของทางร้านเรานะครับและก็เข้ารับบริการเป็นคอร์สด้วยนะฮะครับสำหรับทีมงานที่จะติดต่อกลับไปหาคุณลูกค้าสามท่านที่ได้รับรางวัลนี้นะครับก็จะไปแจ้งยืนยันการรับสิทธิ์นะครับคุณลูกค้าก็สามารถตอบรับการรับสิทธิ์ได้ภายในสองอาทิตย์นะฮะถ้าช้ากว่านั้นอาจจะหมดสิทธิ์ได้นะครับครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับก็ลาคุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ